นะครับ มาดู สมาชิกทุกท่านทุกคน พี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์นะครับ ผมจะถ่ายอีกที่หนึ่งนะครับตัวนั้นก็ถ่ายเป็นคู่กับหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อชม นะครับ วัดเขาดิน จังหวัดอยุธยาเป็นเหรียญดังอีกเหรียญหนึ่งนะครับ แท้เลยนะครับดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ สุดยอดนะครับ ดูช้าๆนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดปืนไฟนะครับ หลวงพ่อชมวัดเขาดินนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ เหรียญสวยจริงๆเหรียญงามจริงๆนะครับ มีโคดด้วยนะครับ โคด ไม่ลึกนะครับโคดตัวนี้ ดอกนี้ไม่ลึกนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมจะจับยกขึ้นมาให้ดู นะครับ ลมดำ สวยงามจริงๆชัดเจนเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับเหรียญแท้เลยนะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูด้านหลังไปก่อน ดูด้านหน้าแล้วดูด้านหลังนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ลมดำ เหรียญแท้เลยนะครับปีหนึ่งเจ็ด ปืนไฟนะครับ สวยไหมครับ คมกริบเลยนะครับ สุดยอดนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อได้นะครับตอนนั้นผมยังถ่ายทำกับปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อคูณอยู่นะครับ อันนี้เอาออกมาให้ดู กันจะๆช้าๆเลยนะครับ อ่านเอาเลยนะครับ ดูก่อนครับ ถ้าต้องการแล้วก็ ติดต่อ ได้เลยครับโทรแอดไลน์เข้ามานะครับแคปหน้าจอแล้วถ่ายเหรียญมานะครับ ทีนี้ก็ โทรคุยกันได้นะครับ นี่โค้ดนะครับ โค้ดตีโค้ดนะครับ หลวงพ่อชมตีโค้ดไม่ค่อยลึกนะครับบางตัวก็ บางกว่านี้อีกนะครับคมแต่คมนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ปืนไฟนะครับ หลวงพ่อชม วัดเขาดินนี่เหรียญนี้ สุดยอดนะครับ พุทธคุณแข็งแกร่งแรงฤทธิ์ครอบจักรวาลดีทุกด้านทุกมุมนะครับ สุดยอดเลยนะครับเอาดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ กรอบตัดไม่ต้องดูหรอกครับเพราะว่ามันเหรียญแท้ยังไงก็แท้นะครับ ของเจ้าอื่นเหมือนกับอยู่ใน Google เหมือนกันนะครับก็แบบเดียวกันนะครับ เหรียญดังเหรียญเด็ดนะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ทักแอดไลน์เข้ามา ไอ ดี ไลน์นะครับมีไลน์ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่งนะครับผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ พิมพ์ว่าทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งขึ้นเลยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับ พี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคน ตรงไหล่นี้ก็ ก็เป็นตัวหนังสือนะครับนี่ เป็นสัญลักษณ์ของท่านนะครับ เป็นฉายาท่านนะครับ นี่ ฉายาท่านนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน พี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ใช่เซียนพระในห้างเพราะว่า เป็นลูกชาวไร่ชาวนา ครับขอบคุณครับ